พอกระทะเดือดแล้วเราก็เท เนื้อกบลงไปนะครับ
ทางบ้านมีบ่ปลาแถมมีบ่ เอาย่างกับบ้านมีปลาเกิด
มีดอกมีดอกครับเขา อ่ะไป เอาเอาเอาทีนี้เดี๋ยว ไม่ผัดเครื่องเหรอครับ
ไอ
ไอ้เชฟเชฟ
เอาเอาเครื่องใส่ก่อนแล้วครับ
โอ้หลงลืมลืมลืมข้าว
โอ้ลืมครับลืมลืมลืม
ลืมข้าวธรรมชาติครับผม
<laughs>
นี่ครับลืมข้าวใช่ไหมครับโอ้ลืมข้าวโอ้ยเดี๋ยวมาตื่นกล้องแล้วครับผม
ครับลืมข่าวลืมข่าวโอ้ สับสน
โอ้ตกใจกล้อง ไม่ไม่ไม่เคยผัดหน้ากล้องมาเลยนะ
<laughs> โอ้ก็นานๆอย่างนี้แหละเนาะครับ
สวัสดีครับขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่ไม่ออกนะครับผมสวัสดีครับผมกระทรวงการแซ่บวันนี้เรามีวัตถุดิบเป็นกบนะครับผม เป็นกบเราจะไปผัดเผ็ดกบกันครับผมไปดูนะฮะเราจะผัดเผ็ดกบกันนะครับวันนี้ครัวคุณวุฒิกระทรวงการแซ่บนะครับ เราไปดูว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผมไป ครับผมเชฟวุฒิก็มีการเขินกล้องนิดหน่อยนะครับก็อ้าวยังยังไม่ล้างมือเลยลืมนะฮะต้องเอาต้องเอากบไปล้างก่อนนะฮะ นี่ครับมีการตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับผมอ่าเป็นวิธีการล้างกบนะฮะ กบมาจากตลาดนะครับเป็นกบเลี้ยงนะฮะไม่ใช่กบนานะครับผม นะฮะก็นี่ฮะเป็นการล้างให้สะอาดนะครับผม คุณเชฟวุฒิก็ ทำการล้างกบนะฮะที่เครื่องในออกมานะฮะทำความสะอาดอย่างดีนะฮะ ก็ใส่เกลือลงไปนะครับเพื่อดับดับคาวนะครับใช้เกลือล้างนะครับผม เราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ครับนี่คุณวุฒิโชว์กบนะฮะโชว์กบไปดูเป็นการหั่นก่อนสับนะครับผม เราจะใช้วิธีการสับละเอียดละเอียดนะในการผัดเขาจะได้กินได้ในทุกส่วนนะครับผม เนี่ยฮะคุณเชฟวุฒินะฮะนี่โชว์กบสองครั้งแล้วนะฮะเมื่อไหร่จะสับดีนะฮะเราสับเริ่มสับแล้วครับผม นะฮะ เรื่องสับเรื่องซอยต้องไว้ใจผมบอกเอาเอาเอามือไว้นะครับผมเอามือไว้นะฮะเอามือไว้นะครับผม ก็สับตอนน่ะผมก็เอามือไว้นะครับมือเอามือไว้นะครับ กบนะฮะ <laughs> หัวหัวเราะใหญ่เลยครับผม โอ้โหนี่ครับลีลาการสับ เป็นไงครับผม ต้องสับละเอียดเนาะคือว่าเนาะคือว่า
ครับครับ
เครื่องในบ่เอาบ่ครับ
เอาอยู่ครับ
อ๋อเอาอยู่ใส่ที่หลัง
ครับครับใส่ที่หลัง
อ๋อบ่บ่ต้องสับร่วมกันเนาะ
ครับ
เคย เคยเคยก้อยกบบ่
บัวครับมีแต่ผัดเผ็ดครับกับต้มยำครับ
ผัดเผ็ด ต้มยำต้มยำกบ
มีขิงกระชายนะครับ กับพริกไทยเม็ดนะครับเครื่อง ยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บนะครับ ของแซ่บอีสาน
ขาดไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
คู่กันเลยใช่ไหม
มันแก้ตัดคาวได้นะครับ
ตัดคาวใช่ไหมครับผมมันคมขนาดนั้นเลยเหรอพี่วุฒิ
ครับ
ขั้นตอนในการ เตรียม ของตัดคาวใช่ไหมครับผม
ครับ
ปกติผมใช้ ใช้ใช้เบียร์ใช้เหล้าตัดคาวที่ผมคิดผิดมาตลอดใช่ไหมเนี่ย
ครับไอ้นี้มันทำกับข้าวนะครับเนี่ยครับ
อ๋อคนคนคนละตัดคาว
เออครับครับ
ผมก็แปลกๆผมก็สงสัยผมถ้าผมรู้สึกว่าผมหิวหิวเหล้าผมก็เอาตัดแล้วเนี่ย อ๋อนี่กบ สับละเอียดเลย
อันนี้สับแล้วครับอืมสับพร้อมผัดครับ
นะครับผมโอ้
อืม อันนี้ก็
มา พริกแกง
พริกแกงนะครับ
พริกแกงยี่ห้อจุดๆ
อืม
<laughs> บ้านบ้านบ้านเท่ากันหรือยังครับพี่วุฒิเนี่ยบ้านเท่ากันหรือยังเนี่ย
ไอ้ขิงกระซ้ายครับ
ฮะ
ขิงกระซ้าย
ขิงกระช่าย
ครับ
ภาคกลาง กระช่ายอย่างเดียว
ครับกระซ้าย
ขิงก็ขิงสิเดียว
ครับ
อันนี้ผมไม่รู้ดีเนี่ย บ้านเท่าเอิญขิงกระช่าย
ครับ
ถ้าว่าซื้อขิงกระช่ายที่ได้นี่เจ๊คนละขิงกับขิงที่กินกับใส่กรองนี่เจ๊
ครับคนละขิงครับ
เอาเหลือรั่ว
เข้าใจไหม
เปิดไทยหมด
ครับผมนี่เป็นการขั้นตอนของการเตรียมนะครับ เตรียมไหมครับผมเตรียมเครื่อง
มันมีหลายอย่างนะครับเครื่อง
อ๋อ
ครบเครื่องนะครับ อืมถ้ามันเครื่องไม่ครบมันก็จะไม่แซ่บนะครับ
มันไม่แซ่บ
อืม
มันไม่อร่อย
อืม
โอ้ แซ่บ
จะไม่แซ่บอืม
ไม่แซ่บครับนี่ถูกต้องแล้วผมกระทรวงการแซ่บเนาะ
ครับ อะไรต้องแซ่บไว้ก่อนนะครับ
ไอ้ตะไคร้ใช่ไหมครับผม
ครับ
ไม่ใช่หัวกินไข่เนาะ
ครับครับตะไคร้
ครับผมตะไคร้ไม่ใช่หัวกินไข่ครับผม
อืม ต้องเพียงกี่ครับ อืม
เก้า
มันไก่อยู่น้องที่เราเนี่ย มันสามสิบเตอร์นะ
ว่านะ เสียงโคกไปไหนโอ้จับ
ครับครับแต่แต่
ครับเชฟเนาเชฟเนา
อืมผู้ช่วยผู้ช่วย
โอ้ผู้ช่วยเชฟผู้ช่วยเชฟผม จะเฝ้าเดินขันไว้หลายวันเดียว
อืม
เพิ่งมาทำงานมาเต้
ครับใส่พริกแห้งครับมันถึงจะเข้ากันนะครับ
อ๋อ ต้องใช้พริกแห้งเนาะ
อืม ถ้าใส่พริกดิบมันจะไม่เข้าสีมันจะไม่ชวนน่ากินนะครับ
อ๋อใส่พริก
พริกสดพริกสด
ต้องใส่พริกแห้งอืม
ใส่ใส่พริก ใส่ใส่พริกเดียวไม่ได้เนาะ
อืมมัน มันไม่เหมาะกันนะครับอืมถ้าใส่พริกแห้งนี้มันจะเข้ากันเครื่องมันจะอร่อยนะครับ
ครับผมได้ มันจะนัวมันจะกลมกล่อม
ครับ อืม
อืม
เอาตะไคร้หยอดลงไปนะครับ
ครับผม
ก็มามาน้องสิตามเองพี่ ช่วยตาม
กระเทียมใส่ไหมกระเทียม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับยังครับ
ไอ้อันนี้มันแหลกก่อนค่อยไอ้ไอ้ตะไคร้มันแหลกก่อนละเอียดก่อนค่อยเอา
โอเคครับโอเคครับ
กระเทียมลง อืม
อะไรครับนี่
อันนี้พริกแกงนะครับเพิ่มความความอร่อยแล้วก็เพิ่มความเผ็ดนะครับ
พริกแกง เพิ่มความอร่อย
ถ้ามันไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยนะครับ
ต้องเผ็ดๆใช่ไหมครับผม
ครับ
นี่สูตรสูตรหนองคายเลยไหม
ครับผมนี่สูตรหนองคายเซฟจากจากหนองคายนะครับเซฟจากหนองคายนะครับอืม
ครับ อ่าเหมือนเลย
อืม
เซฟกับหนองคายครับผมเซฟกับหนองคายอีกรอบครับผม
เซฟเซฟเซฟผู้ช่วยครับผู้ช่วย
ครับ
เอ๊ะกระทะเหล็ก
ไม่ใช่
เซฟเลยมาเซฟ
ใครใครจุดเทียนหรือเปล่า
นะ
โอ้เครื่องนะครับเออเครื่องกำลังตำละเอียดนะครับเพิ่มความอร่อยนะครับ
เออหอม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 ใช้ได้
ครับ
ต่อไปก็เตรียมตั้งกระทะ
อันนี้เตรียมตั้งกระทะนะครับ
ตอนนี้นี่คือเป็นคุ้นๆมา
อะไรคุณเจีย
โอ้กับข้าวมันหน่อย
ยังไง
อันนี้คือน้ำมัน ถั่วเหลืองนะครับ
เออละ
น้ำมันถั่วเหลืองใช่ครับผมถูกต้องเพราะน้ำมันถั่วเหลืองเหมาะกับการผัดการทอดมันก็แบ่งแบ่งแยกเนาะ โอ้พวกคุณวูดเลยมันครับพี่น้องอ่ะพี่น้อง
รู้จักเคยคั่วเหรอ
ใส่น้ำลงไปครับผม
น้ำมันหยดลงไปพอไอ้
ลองกิน
ไม่ติดกระทะนะครับ
ผมไม่ติดกระทะผมว่าผมว่ามันท่วมเลยเนี่ย
เอียงเหรอ
ครับไม่เดี๋ยวเอาไอ้นี่คั่วนะครับ
แมทถ่ายยาวเลยนะ
ครับ
มาคือกันผัดหมูปลาใส่อันอันนี้หลายๆเนี่ย
ถ่ายยาวเลย
พอกระทะเดือดแล้วเราก็เท
แมนที่ใครอยู่นี่ครับ
เนื้อกบลงไปนะครับ
จะมามาผัดเผ็ดหมูปลา
ปลาเนี่ยไม่ครับ
ทางบ้านมีบอกปลาแถวนี้บอกทางย่างกับบ้านมีปลาเกิด
ผมมีดอกผมมีดอกครับเขา อ่ะไป
นี่ของเรียบแบบ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ผ่านเครื่องเหรอครับ
ไอ
ไอ้เชฟ
เอาเอาเครื่องใส่ก่อนแล้วครับ
โอ้หลงลืมลืมลืมข้าว
โอ้ลืมครับลืมลืมลืม
ลืมข้าวธรรมชาติครับผม
<laughs>
นี่ครับลืมข้าวใช่ไหมครับ
ครับลืมข่าวลืมข่าวโอ้
โอ้ลืมข้าวโอ้ยเดี๋ยวมาตื่นกล้องแล้วครับผม
สับสน
ตกใจตกใจ
เออโอ้ตกใจกล้อง ไม่ไม่ไม่เคยผัดหน้ากล้องมาเลยนะ
<laughs> โอ้ก็นานๆอย่างนี้แหละเนาะครับ
นานๆได้จะออก YouTube แล้วเนาะ
อืม ครับ
กระทรวงการแซ่บวันนี้ครัวคุณวุฒินะฮะผัดเผ็ดกบนะฮะ
อ่ะอันนี้
เมื่อกี้จนตกใจจะลืมข้าวนะฮะ ลืมข้าวว่าจะใส่เคี่ยงก่อนนะฮะ โอ้หอมมากครับผมตำเครื่องพริกแกงผสมกับเครื่องเทศของไทยเนาะนี่ครับผมโอ้ของอีสานบ้านเฮาเนี่ยหลายอย่างเลยใช่ไม่ใช่แค่ปลาแดกความผมก็อีสานบ้านเฮา
ลาว
ออมจะเห็ดออมเลยเอาผัดแห้งๆนะผัดแห้งๆนะครับผมวันนี้ขอแห้งๆเนาะ
เอาปากใช้กระมัง
ครับ
โอ้นี่ฮะ โอ้โหหอมมากครับผม หอมมากหอมมากระวังจามนะฮะคุณวุฒิใส่แมสไหมผมใส่แล้วผมประหยัดนะช่วงนี้ ช่วงนี้ก็อย่างมากนะ เศรษฐกิจแบบนี้เราก็ประหยัดอะไรประหยัดได้ก็ควรประหยัดนะอ่ะผมใส่แล้วครับผมไปตลาดมาเมื่อกี้พอดี ไม่ไม่ใช่ครับประหยัดแมสไม่ได้ครับผมโอ้ยผู้จัดการลีลาการผัดนะฮะ อยากบอกใครเชียวนะฮะโอ้โห สุดยอดนะฮะ ขอโทษ ผมน้ำลายไหลเลยฮะยังไม่ได้ปรุงนะฮะ
รู้สึกเครื่องจะน้อยหรือเปล่าเนาะเนี่ยเนาะ
อ้าวได้มีแล้วมีนะครับผม
อืม
จะน้อยนะฮะ
เครื่องจะน้อยเป็นนะครับ
จัดให้ครับโอเคโอเค
ครับผม
พริกแกงไหมพริกแกงไหม
พริกแกงหยอดก็ดีครับ
เอาพริกแกงหยอดแล้ว
ครับ
จัดให้ผม โอเคครับผม โอเค ไม่น้อยฮะผมว่า พริกแกงเครื่องประมาณสองโลกับกบโลหนึ่งฮะ
กินแล้วเปลี่ยนมากเราจะ
ต่อไปเป็นการ
ไปก็เนื้อกบลงนะครับ
ผมเอาเนื้อกบลงไป
ครับผม
เอาเนื้อลงไปเยอะโอ้โหผัด โอ้ไฟต้องแรงนะฮะการผัดนะฮะโอ้โหผัดให้แห้งนะ
ครับ ครับผมต้อง
ไม่มีต้องไปเติมน้ำใช่ไหมครับผม
ครับผมสักหน่อยนะครับเดี๋ยวสักครู่ค่อยเติมนะครับให้มัน
อ๋อเหยาะเหยาะหน่อยเหยาะหน่อย
ครับผม
แล้วก็รวน ขูดขูดหน่อยขูดขูดหน่อยคุณวุฒิ ผม โอ้เป็นไงพี่วุฒิเริ่มแห้งไหม
ครับผมก็เริ่มไอ้
อ๋อนี่ไม่ใส่น้ำเลยนี่ครับผม
ยังครับยังครับรอสักครู่ก่อนนะครับอืม
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องใส่แล้วก็ได้ไม่ต้องใส่ก็ได้ผมว่านะ
เหมือน
นิดหน่อย
นิดหน่อยครับ ให้มันเผื่อมันจะได้มีน้ำเข้ากับเนื้อกบนะครับมันจะอร่อย
อ๋อน้ำล้างครกน้ำล้างครกเลย
ครับผม
ครับผม
แล้วก็น้ำหยอดลงไปนะครับเผื่อ
เหยาะเหยาะ
มันจะไม่ติดกระทะนะครับ
ไม่ใช่ของน้ำหยอด
อืม
เราจะเรียกหยอดแล้วครับ สุดยอดเลยพี่ โอ้
แล้วเนี่ย
ฮะ
ไหนเชฟเนี่ย
ถ้าได้ซิมเลยถ้าได้สุกเนาะ
เราไม่ได้ใช้กินง่ายๆด้วย
วันนี้เราก็เมนูนะฮะอย่างที่บอกนะฮะได้วัตถุดิบมาคือกบนะฮะ อ่าพี่วุฒิเราป่นกบให้กินตอนนี้ โอ้โหผมมันป่นกบนะ โอ้ยเอาผัดผัดผัดกบแบบซับเนาะ
เออครับครับผัด
ผมก็เริ่มมีรั่วเนาะคนต้องออกไปด้วย
อืม ถ้ามันถ้าไม่สับนี่มันกระดูกมันแข็งมันเดี๋ยวมันจะติดฟันนะครับ
อ๋อติดฟันผม
ครับครับ
ไม่ได้ตำแขวนะ
ครับ
ไปเรื่อยโอ้สุกแล้วสุกหน้าสุกหอมมากเลยหอมมากเลยครับผม มาดูการวิธีการปรุงฮะพี่วุฒิ ผมเสิร์ฟมาให้เลยเสิร์ฟต้องการนะครับน้ำปลาซอสหอย ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำใส่ไหมต้องเคี่ยวไหมไม่มีเกี่ยวกันแล้วแล้วแต่เลยครับการถ่ายแล้วนะ
ไอ อันนี้ ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวหยอดลงไป
ผม
ซีอิ๊วดำ ตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยย้อมสีใช่ไหม สปอนเซอร์ก็ไม่ใช่ รถคันนี้เลย ไม่หลุด มันจะเจียวยัง
ตามด้วยน้ำมัน
โอ้ยเอาอีกตลอด
ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ
โอ้ยเอาอีกตลอด มันบอกเรียน ห้า ห้าตัวนี้เหรอห้าตัวนี้ละห้าเลยนะได้ละ ว่าพันซับตรงนี้พันซับเนี่ย
ซอส
อะไรครับผมผงชูรสไม่มีแล้วโอ้โหตายแล้วผงชูรสหมด
แป้งนัวครับแป้งนัวครับแป้งนัว
แป้งนัวไม่มี ตายแล้ว
โอ้ยซอสนี่
ฮะ เรายุบขั้วมีบ่ไปไปไป
มีอยู่ครับมีอยู่
ไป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 
กินอย่างนัวเลือกบ่เฮีย
ฮะ
กินอย่างนัวเลือกบ่
บ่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 เพราะนั่นมัน มัน
อันนี้มันกันอยากกันนั่นอยาก
เข้มยันยันเข้มจิ
ปรับอย่ามัน
เดี๋ยวชิมให้เดี๋ยวชิมให้ไม่ยาก
อย่ามันนัวเลือก คันนัวเลือกก็ขึ้นบ่ได้ดิ
ต้องปิดเครื่องดูไหมคะเนี่ย
พอแต่เราแป้งนัว
ตอนเดินทางอยู่โคราชอยู่ครับผม
<laughs>
ก็พูด มาแล้วฮะทีนี้รอคอยมานานนะฮะ นี่คือแป้งนัวนะฮะ เอามาหมดปูว่ามันเจ็บพุกเลย เอาครับผมแล้วเชฟใส่เลยครับผม ให้ทำทายเฮียได้ครับผม
ตามด้วยแป้งนัวนะครับ
ขาดไม่ได้ใช่ไหมครับผม
หรือว่าผงชูรสใส่เยอะใส่เยอะแซ่บหลายนะครับ
เยอะแซ่บหลายหมายความว่าไม่ใช่ใส่เยอะแซ่บเยอะเดี๋ยว
อืม อืม
เยอะแซ่บหลาย นะฮะ ให้เวลาชิมยังเนี่ย ชิมยังเนี่ย สุกยังพี่รู้สึกยัง สุกยัง สุกไหมครับผม
น่า น่าจะสุกแล้วนะครับ
ผัดเผ็ดกบนะครับผม
เป็นไงครับเป็นยังไงครับ
ถ้าได้กินแล้วมันจะเขาดังก็นี่จะไป อืม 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 อืม
ถ้า
อืม
ถ้าผัดแห้งนี่มันจะไปทางลาบนะครับเนี่ยลาบใส่ใส่ขิงกระชายกับไอ้พริกไทยนั่นเนี่ย
ยอดเลย แบบเรื่องอะไร ไตวายโอชาเนี่ย
อืม
ไตวายโอชา
<laughs>
ไม่มีพัดลมเหรอ
หนี
นัวเลือกนัวเลือกบ่เนี่ย
มามาเดี๋ยวนะ
นัวเลือกบ่
แซ่บแบบพอดี
พอดีบ่
พอดีพอดี อันนี้ไหมครับ
ครับผมแล้วก็ตามด้วยเครื่องนะครับอ่าใบมะกรูดนะครับ ไอ้พริกไทยเม็ดนะครับแล้วก็ขิงกระชายนะครับ
ถึงกระทรายนะครับผม
นี้ กินกับไฟ
เทเทเทลงไปนะครับ
เผ็ดนะฮะ สุดยอดน่ากินมากเลยแบนขอขอขอภาพนิ่งหน่อยแบนเออ
เปิดที่ดอกมันโดดแล้ว
เอาเล็กน้อยโอเคเลย
มันจะเหลือมาจาก
พร้อมเสิร์ฟนะฮะ
กินเสร็จแล้ว
แม่นแม่นยาวเลย
ครั้งนี้น่าจะเป็นของ
ให้เขาทำเองชิมเองไง
ตลอด โอเคไหม
ถูกใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้โห ควันขโมงเลยฮะ สุดยอดเลยวะ
เรามาของเพลงเนาะ
พอบ่ยัง
อ่าตะกี้เป็นกุ๊กป่ะครับผม
ครับผมคุกเก่าครับ
เด้โอ้กุ๊กเก่าตัวนี้ไหมอยู่เฮ็ดอยู่โรงแรมบ่ครับผม
ครับผมอยู่โรงแรมไอ้หาดาว เถียงนารีสอร์ทครับ
เถียงนารีสอร์ท
ครับ
โอ้
รีสอร์ทอุดรหนองคาย
โอ้โหนี่ไม่อุตส่าห์ไม่อยากบอกว่าเป็นกุ๊กเก่านะถึงว่าเนี่ยมันตีเส้นจราจร
อืม อืม
ผมทำข้าวอร่อยมากขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ตามหาอนาคตอยู่นะครับ
อ๋อตามหาอนาคต
ครับ
เกี่ยวเลย
เจอไปอะนะกด
<laughs> ยังครับ
ยังไม่
เออหายไปแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเชฟวุฒิจะชิมเองทำเองกินเองนะครับผม นี่จานแบงหมุนเนี่ย
โอ้มันร้อนเลยครับ อือแซ่บอีหลีครับ
นี่ครับผมสุดยอดไหม
ครับ
สุดยอดปะ
ครับผมแซ่บอีหลีครับ
อ่ะโอ้น้ำลายไหล ผมกับน้ำลายไหลไปน้ำนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินก่อนนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาจากพี่น้องไปก่อนเด้ออย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ทีมงานเฮาด้วยครับผมช่อง
มานั่งตัก
กระทรวงการแซ่บหรือช่องเอ บางกอกนะครับผม
ตักเลย
วันนี้คุณวุฒินะฮะครัวคุณวุฒินะฮะผัดเผ็ดกบนะฮะขออนุญาตน้ำลายไหลเบาด้วยเมื่อไรนะครับขอไปกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ชิมดูก่อนนะฮะ ผัดเผ็ดกบนะฮะผัดเผ็ดกบนะฮะผัดเผ็ดกบนี่ พี่วุฒินะฮะผัดให้กินมันเนี่ย อือหือ อืม เยี่ยม อือหือ ฟารันเลยครับผมแล้วกระดูก อือหือสุดยอด เขาเนี่ยจบเลยฮะไปเขาจานหนึ่งฮะจบเลย อือหือ อือ หนังเนื้อ อร่อย อือหือ ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าได้ อือหือ ไตวายโอชานะฮะ <laughs> มือกล้องมือกล้องแยกหัวนะ ตากล้องมา ตอนเหนียวมากแล้ว ไต่ทนมาไหวฮะ มันแซ่บเลย ไต่ทนมาไหวตอนเหนียวต้องซอย สวัสดีครับผม
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ